โน้ตนะคะคำอุทานคำว่าเว่ยเว่ยนะคะเว่ยหมายถึงฮัลโหลใช่ไหมคะ ออกได้สองเสียงค่ะเว่ยหรือเหวยนะคะ ปกติแล้วจะใช้ในโทรศัพท์เห็นไหมคะ 开头ก็คือตอนเริ่มต้นบทสนทนาในโทรศัพท์เลยนะคะ อย่างเช่นข้อหนึ่งค่ะ A บอกเว่ยหลีเหล่าชื่อ在家吗ฮัลโหลอาจารย์หลี่อยู่บ้านไหม B บอก他不在家เขาไม่อยู่บ้าน去学校了ไปโรงเรียนแล้วนะคะ หรือข้อ2喂หรือเว่ย你是张小姐吗คุณคือมิสจางหรือเปล่าคะ对您是ใช่แล้วค่ะ คุณคือนะไม่ทราบว่าเป็นใคร ตัวอย่าง3喂你在做什么呢ฮัลโหล เธอกำลังทำอะไรอยู่我在看书呢ฉันอ่านหนังสืออยู่นะคะ แบบนี้เป็นต้น กริยาแสดงถึงการกำลังกระทำอยู่นะคะ คือใจ ทำอะไรอยู่ตรงนั้น แล้วก็เนะ หมายถึงกำลังทำจุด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  อยู่นะ ทำกริยานั้นๆอยู่นะคะ เช่น มาดูค่ะ ประธานเนาะ ตามด้วยคำว่าใจ นะแล้วก็นี่คือ verb ค่ะกริยาแล้วก็มีกรรมบ้างนิดหน่อย ลงท้ายด้วยคำว่าเนะสามารถทำได้ทั้งประโยคบอกเล่าและคำถามนะคะ ประโยคบอกเล่าเช่น我在ฉันกำลัง睡觉呢ฉันกำลังหลับอยู่นะ หรือเป็นคำถามว่า你在做什么呢เธอกำลังทำอะไรอยู่นะ นะคะ หรือประธานก็เป็นคนเลยค่ะเสี่ยวหวังนะคะใจเสี่ยวหวังกำลัง学习กำลังเรียน ฮั่นหยูภาษาจีนนะคะ มีเนะหรือไม่มีก็ได้เสี่ยวหวังใจ学习汉语นะคะละเนะไว้นะคะเสี่ยวหวังกำลังเรียนภาษาจีนอยู่ รูปปฏิเสธของการที่จะบอกว่าไม่ได้ทำสิ่งนั้นอยู่นะคะ แค่คือเติมคำว่าเหมยเข้าไป เหมยจ่าย ไม่ได้กำลังตามด้วยกริยานั้นๆอยู่นะคะ อันนี้ก็สังเกตดูจะไม่มีคำว่าเนอะแล้วใช่ไหมคะ ตรงท้ายไม่จำเป็นต้องใส่เนอะละไม่ได้ทำอะไรอยู่นะ อะไรอย่างนี้ไม่ต้องใช้นะคะ มาดูค่ะ ตัวอย่างเช่น我没在ฉันไม่ได้กำลัง看电视ฉันไม่ได้กำลังดูทีวีอยู่นะคะไม่ต้องเนอะ他们พวกเขา没在ไม่ได้กำลัง工作ไม่ได้กำลังทำงานอยู่นะคะ หรือ他没看书นะไม่ต้องมีใจก็ได้ เขาไม่ได้อ่านหนังสือนะคะถ้าไม่看书นะไม่ได้ทำกริยานี้อยู่อาจจะทำอย่างอื่นอยู่นะคะทีนี้วิธีการบอกหมายเลขโทรศัพท์นะคะใช้ตัวเลขเลขหนึ่งที่อยู่ในหลักที่เกิน3หลักขึ้นไปนะคะเกิน3หลักขึ้นไป เราจะไม่อ่านมันว่า e นะคะเราจะเปลี่ยนอ่านใหม่เป็นเยานะคะเพื่อไม่ให้สับสน ตัวอย่างเช่นตรงนี้ค่ะ 8069478อันนี้ก็คือ8069478อันนี้ไม่มีหมายเลขหนึ่งก็อ่านตามตัวเลขไปเลยนะคะพอมาดูข้อ2ค่ะมีตัวเลขหนึ่งอยู่นะเราจะเปลี่ยนอ่านเป็นเยานะคะ1385 1897623นะคะหรือข้อนี้ค่ะ82304 156นะคะ156156ค่ะคำศัพท์ที่เป็นตัวเป็นคำช่วยนะคะ语气แสดงน้ำเสียงนะคะว่าปะเป็นการเชิญชวนนะคะชักชวนอยู่ท้ายประโยคนะคะมันมักจะหมายถึงว่าเถอะนะนะอะไรอย่างนี้จ้ะมาดูตัวอย่าง A 这儿没有人请坐吧ตรงเนี้ยไม่มีคนหรอก请坐吧เชิญนั่งเถอะนะคะตอบว่า谢谢ขอบคุณค่ะหรือข้อ2今天我们在家吃饭吧วันนี้พวกเราอยู่บ้าน吃饭吧วันนี้พวกเรากินข้าวที่บ้านเถอะ好ดีจ้ะนะคะหรือตัวอย่าง3我现在给他打电话ตอนนี้ฉันจะโทรหาเขาละ他在工作呢เขากำลังทำงานอยู่你下午打吧ตอนบ่ายโทรค่อยโทรตอนบ่ายโทรนะแสดงว่าตอนนี้ก็เป็นการเชิญชวนใช่ไหมคะตอนนี้เขาทำงานอยู่นะเพราะฉะนั้นโทรตอนบ่ายเถอะเมื่อสักครู่เราอ่านบทสนทนาเปลี่ยนกันไปแล้วนะคะตอนนี้มาถึงการตอบคำถามนะคะโดยอ้างอิงจากเคอเหวิน一二三四ที่เราอ่านมาเมื่อสักครู่นะคะเอาตามเนื้อเรื่องนั้นและเอามาตอบ ข้อ 1 ถามว่า大卫在做什么呢？大卫กำลังทำอะไรอยู่นะคะ เขากำลังหัดทำอาหารอยู่ใช่ไหมคะทำอาหารจีนซะด้วย大卫在做什么呢？大卫กำลังทำอะไรอยู่นะคะ大卫เขากำลังหัดทำอาหารจีนอยู่ใช่ไหมคะ เราก็จะตอบว่า他在学做中国菜呢。他在学做中国菜呢นะคะ ข้อ 2 ค่ะ อันนี้ก็คืออยู่ในเท็กซ์ที่ 2 นะคะ เขาถามว่า昨天上午他在看书吗？เมื่อวานช่วงเช้าเขาอ่านหนังสืออยู่หรือเปล่านะคะ เขาไม่ได้อ่านหนังสือค่ะ昨天上午他在看书吗？ไม่ได้อ่านนะคะ他在什么呢？他在做什么？他在睡觉呢。เขากำลังหลับอยู่ต่างหากนะคะ เพราะนั้นตรงนี้เราก็เอาข้างหน้าเข้ามาทวนคำถามนิดนึงดีกว่า ว่า昨天上午เมื่อวานช่วงเช้า他在睡觉呢。他在看书吗？เราก็ต้องตอบก่อนว่า昨天上午他没看书นะคะ เขาไม่ได้อ่านหนังสือ แต่他在睡觉呢นะคะ บทที่ข้อ 3 เป็น text เดียวกันค่ะ他们都喜欢看电视吗？他们都喜欢看电视吗？นะคะ พวกเขาล้วนชอบดูทีวีไหม เมื่อวานนี้คนหนึ่งดูทีวีอยู่ แต่อีกคนถามว่า你喜欢看电视吗？เขาบอก不喜欢我喜欢看电影เพราะฉะนั้นพวกเขาไม่ทั้งคู่ไม่ได้ล้วนชอบดูทีวีนะคะ ก็ตอบว่า他们都不ไม่ใช่ค่ะ他们不都喜欢不都แปลว่าไม่ทั้งหมด不都喜欢看电视นะคะ不都喜欢看电视นะคะ不都ก็คือไม่ทั้งหมดนะคะ พวกเขาล้วนไม่ชอบ ไม่ใช่ทั้งหมดที่จะชอบดูทีวีนะคะ ข้อ 4 อยู่ในเท็กซ์ที่ 3 นะคะ李老师的电话号码是多少นะคะ李老师的电话号码是มีเลขอะไรบ้างที่ถูกต้อง เลขที่ถูกต้องก็คือ823 82304156นะคะ82304156ข้อ 5 แล้วหลี老师在做什么呢ตอนนี้อาจารย์หลี่กำลังสอนกำลังทำงานอยู่ใช่ไหมคะเราก็ต้องตอบว่าหลีเหล่าชื่อนะหรือใครอาจจะตอบเปลี่ยนเป็นทาก็ได้นะคะ สรรพนามแทนทาใช่กงจั่วนะนะคะกำลังทำงานอยู่